ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Garena Free Fire เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับตามสัญญาอีกแล้ว ผมบอกว่าผมจะลงคลิปเกี่ยวกับปืน sniper ในเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ก็ถึงคิว AWM แล้วนะครับ ผมว่ายิง AWM เดิมๆไม่มี skin ไม่ได้แต่งปืนด้วยนะครับ ว่ายิง เกราะอะไรยิงตรงไหนมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ วันนี้จะมาแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆรู้ว่ายิงตรงไหนมันจะดีสุดสำหรับปืน sniper ในเกม Garena Free Fire นะครับผมเพื่อนๆ นะครับ ก็สำคัญตอนแรกเลย เราต้องให้มันใส่ไม่ใส่เกราะก่อนมาดูกัน AWM นะครับ ขอไม้กระบองออกก่อนนะเพื่อนๆนะครับ ผมจะยิงไปที่ตัวของตัวละครหรือว่าของศัตรูนั่นเองนะครับ ยิงเลย 300 นะครับ damage ของปืน AWM ที่ยิงศัตรูไม่ใส่เกราะนะครับ ยิงตัวก็ 300 นะครับ ยิงหัว 1,100 นะเพื่อนๆโอ้เยอะจัดเลยเพื่อนๆยิงหัวนะ1,100 เลยเพื่อนๆดูเด1,100 เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงที่แขนกับที่ขามันดูนะครับ ว่าจะเป็นเท่าไหร่ 150 นะครับเพื่อนๆ150 เนาะที่แขน 150 เหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้ศัตรูใส่เกราะ1หมวก1ละ นี่ ยิงตัว 200 นะครับอู้ เพื่อนๆลดเยอะอยู่นะครับ เพื่อนๆใส่เกราะ1ก็เห็นผลได้เลยนะ ยิงหัว 736 นะครับหน่อยอีกที่ หน่อยอีกที่ ใช่นะครับ 736 นะครับ ยิงหัวศัตรูศัตรูใส่หมวก1นะครับ ปืน AW ไม่มี skin นะครับเพื่อนๆ ผมจะให้ศัตรู เอ้ยไม่ใช่ ผมจะยิงแขนกับขามันดูก่อนว่าเท่าเดิมไหม150 นะครับ150 นะครับ ผมจะ ยิงแบบนี้จนศัตรูครบถึงใส่เกราะ4หมวก4นะครับ ว่าทดสอบแบบละเอียดไง ผมก็เลยให้เพื่อนๆดูไปพร้อมผมเลยนะครับผม ผมจะให้ศัตรูใส่เกราะ2หมวก2นะครับ ยิงที่ตัว 150 นะครับ สังเกตว่า damage ตอนที่ศัตรูใส่เกราะ2จะเท่าตอนที่เรายิงขายิงแขนมาแล้วนะครับเพื่อนๆ ยิงหัว 605 นะครับ ก็ถือว่าแรงมากนะครับ 605 นะครับ ใช่ไหมวะ 605 นะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะครับเพื่อนๆ ปืน AWM นะครับ ยิงตัวก็ 150 นะครับ ศัตรูใส่เกราะ2นะใส่เกราะ2หมวก2นะครับ ยิงที่แขนกับที่ขามันดู ที่แขนก่อน 150 นะครับ ที่ขา ก็ 150 เหมือนกันนะครับ ใส่เกราะผมจะให้ศัตรูใส่เกราะ3หมวก3เลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าได้ยินเสียงเบาก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับนะ เดี๋ยว ใส่หมวก3เกราะ3โดเกราะหนาแล้วนะครับเกราะแบบ ขั้นสูงที่เขาชอบใส่กันแล้วนะ101นะครับยิงตัว101นะครับใส่กระตูใส่เกราะ3ยิงได้101นะครับ ยิงหัว430เอ้ยไม่ใช่473นะครับเพื่อนๆ AWM ยิงหัวศัตรูตอนศัตรูใส่เกราะ3ก็473นะครับก็แรงมากนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็เล็ดลอดมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะ บ้านผมก็ธรรมชาติเกินนะครับ <laughs> บ้านผมนะ เข้าเรื่องกันดีกว่า ยิงขา150นะครับ ยิงแขนอ๋อยิงกำแพงทำไมอะ <laughs> ยิงแขนก็150นะครับผมแนะนำเลยถ้าศัตรูใส่เกราะ3หมวก3นะครับแนะนำให้ยิงช่วงล่างของ ศัตรูนะครับหรือที่แขนมันนะครับช่วงล่างตรงไหนก็ขาไปถึงเท้าเลยนะครับเพราะว่า ผมยิงไก่ก่อนดีไหม <laughs> ช่างมันนะก็ เพราะว่าศัตรูใส่เกราะหนานะครับเกราะมันจะป้องกัน damage ได้เยอะมากนะครับแต่ถ้าเรายิงใส่แขนใส่ขามัน damage จะเท่าเดิมทุกตอนทุกอย่างนะครับเพราะว่า ตอนที่เราใส่เกราะนะครับเพื่อนๆเกราะมันป้องกันได้แค่ลำตัวนะครับแล้วหมวกมันก็ป้องกันได้แค่หัวเท่านั้นนะครับแต่มันไม่ได้ป้องกันแขนกับขาเลยนะครับขาก็กับแขนก็สามารถยิง damage เต็มที่ได้เลยนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองใส่หมวก4เกราะ4ละ ยิงที่ตัวศัตรูเลย90นะครับเห็นได้ชัดว่าการนี้แหละ <laughs> เห็นได้ชัดว่า damage น้อยมากนะครับเพื่อนๆสำหรับปืน AWM ปืนนี้คือมันเป็นปืนที่แรงมากนะครับเพื่อนๆ AWM นะ ยิงหัวศัตรูใส่เกราะหมวก4เท่าไหร่วะ428ไหม428นะครับเพื่อนๆก็ถ้าเรายิงศัตรูตอนศัตรูใส่หมวก4ก็ยิงหัวนะก็ตายห่าอยู่ดี <laughs> นะลองยิงที่ขาดู150นะครับยิงที่แขน150นะครับก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไม damage มันเท่าเดิมเพราะว่า ที่ผมบอกไปแหละครับเกราะกับหมวกมันป้องกันได้แค่หัวกับตัวนะครับแต่แขนกับขาหรือว่าเท้าอะไรพวกนี้มันไม่มีอะไรป้องกันนะครับก็เลย เราสามารถยิง damage เต็มที่ใส่ศัตรูได้เลยนะครับก็ไม่ต้องสงสัยว่าตอนยิงทำไม damage มันไม่เท่ากันนะครับบางทีเรายิงไปโดนขามันหรือว่ายิงไปโดนแขนมันนะครับเราเล็งตัวก็ตามนะครับ แต่ศัตรูมันวิ่งไงเพื่อนๆนะไม่ใช่ยืนนิ่งๆแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้จะมาบอก ความรู้กับการยิงปืน snipe ของ Garena Free Fire นะครับอันนี้ก็เป็นปืนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ปืน sniper นะครับ ในเกม Garena Free Fire นะครับ ก็ผมได้ทำไปทั้งหมดก็ 3 คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยลงนะครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปท้ายสุดแล้วเกี่ยวกับปืน sniper นะครับ เพราะว่ามันมีอยู่ 3 ปืนนะครับ sniper นะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าไม่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผู้ติดตามก็100 กว่าเลยนะครับ แต่คนดูน้อยมากนะครับ 2-3 คน <laughs> ก็ ท้อแหละ แต่จะพยายามต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมีน้องเขาถามมาว่าการตั้งค่าพี่ตั้งเท่าไหร่ ผมตั้ง อันนี้ไม่เกี่ยวผมตั้งผิด ผมตั้ง100หมดเลยนะเพื่อนๆ อันนั้นเมื่อกี้ผมไปกดตั้งเล่นๆ ปกติผมตั้ง100หมดเลยนะครับสำหรับใครที่สงสัยเนาะ ก็ผมเป็นไม่ใช่สายชาร์จนะครับ ผมเป็นคนยิงระยะไกลนะครับผมจะเล่นเป็นปืน SKS หรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็เลยเล่นตั้งค่าแบบนั้นนะครับผม แล้วแต่ความถนัดด้วยนะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ จบไปแล้วนะครับ ไว้ต่อคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ว่าผมจะมาทดลองปืนอะไรอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบละไปแล้ว บ๊ายบายครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.